สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้มาเห็นไหมพี่ใส่หน้ากากเนอะพี่พิเชษใส่หน้ากากเราก็ social distancing แต่ขออนุญาตว่าจะคุยกับน้องๆใส่หน้ากากมันคงไม่ค่อยจะเหมาะขออนุญาตนะครับ ก็วันนี้มาเจอหลังจากที่เราเจอครั้งสุดท้ายวันที่เราทำเรื่อง Empower Living กันนะครับ ก็หลายคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมมาเจอกันบ่อย สาเหตุที่ต้องมาเจอกันบ่อย เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าในช่วงที่มันมีวิกฤตอย่างนี้ข้อมูลหรือการให้ข้อมูลน้องๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เราที่ เอ พี จะยังไงต่อ ก็ยังเห็นพี่ยิ้มอยู่นะ ก็แสดงว่าเรายังโอเค เราภาพใหญ่ก่อนเนาะโลกเนี้ยวันนี้ต้องบอกว่าอาการหนัก ในเรื่องเศรษฐกิจเองเนี่ยพี่บอกได้เลยว่าวันนี้ หนัก หนักเลยหนักเลยทีเดียวยกตัวอย่างเช่นที่อเมริกาตอนนี้ถ้าพวกเรารู้กันเนี่ยอัตราการว่างงานปาเข้าไป ยี่สิบกว่าล้านคนละ นะครับเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเขาคาดกันว่าในไตรมาสสองเนี่ยน่าจะติดลบ double digit อาจจะไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นสัญญาณเตือนให้เห็นว่ามันแย่มันหนักจริงๆ ถ้าเรากลับมาที่ประเทศไทย เราก็อยู่ในในช่วงเวลาของ social distancing เรายังอยู่ในเวลาของ lockdown นะครับ คนที่วันนี้รู้สึกแล้วว่าหนักเนี่ยก็จะเริ่มมีน้องๆก็จะเห็นเรื่องของการว่างงาน การปลดคนงาน การลดคนงานนะครับ ซึ่งต้องเตือนกันนะครับว่ามันยังไม่จบ มันยังมาอีกเยอะ ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามันมาอีกเยอะ มันมันเริ่มหนักหนาสาหัส น้องจะเริ่มได้ยินเรื่องของการปิดบริษัท บริษัทปิด บริษัทล้ม จากนี้ไปเราจะเริ่มได้ยินนะครับ รอบนี้ถ้าเปรียบเทียบก็คือเราเนี่ยแข็งแรงมาก ก่อนหน้าที่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ย เอาจริงๆแล้วเราแข็งแรงมาก ดูจากอะไร ดูจากเงินทุนสำรองเราดีนะครับ ดูจาก จี ดี พี เราใหญ่พอสมควร ทีนี้มาถึงที่ เอ พี เราเป็นยังไง อันแรกอยากให้น้องรู้ไว้ก่อนนะครับ พี่กับพี่พิเชษวันนี้เราไม่มี ไม่มีอยู่ในหัวเลย เรื่องของการให้คนออก ไม่มีอยู่ในหัวเลย เรื่องของการลดเงินเดือน นะครับ เราเราไม่ได้มีอยู่ในหัวเลย นะครับ เราคิดว่าคนคือทรัพยากรสำคัญที่ถ้าเราเชื่อว่าเรารอด และพี่เชื่อว่าเรารอดแน่ๆนะครับ จากตัวเลขที่มาจนถึงวันนี้พี่เห็นเลยว่าเรารอดนะครับ พอพ้นอันนี้ออกไป เราจะมีคนมีกำลังสำคัญ มีคนที่มีความสามารถในการที่จะไปฉกฉวยโอกาสที่มันเกิดขึ้นในเวลาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการลดคน ไม่มี เราไม่ได้คิดจะลดคนเลย เรื่องของเอ่อลดเงินเดือนก็ไม่มี แต่เราทำหลายๆอย่างเพื่อที่จะลดภาระนะครับ เรื่องสถานะการเงินของบริษัทก็ ไม่ได้มีประเด็นวันนี้ อันนี้พี่พิเชษลองเล่าให้น้องๆฟังนิดหนึ่งนะครับ
ผมขอเล่าเรื่องความฐานะงานการเงินของบริษัทนะครับ ทุกท่านได้ทราบทราบไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในบรรดาเรตติ้งของเราจากบริษัท ทริส ที่จัดอันดับเรตติ้งเราเนี่ยนะเราอยู่อันดับ A ลบ ซึ่งบริษัทอสังหาริมทรัพย์ทั่วๆไปนะฮะมีอยู่ไม่กี่บริษัทที่อยู่ในระดับ A ขึ้นไปนะครับมีอยู่ประมาณ สี่ห้า บริษัท ซึ่งรวมถึงเราด้วย ซึ่งซึ่งเป็นอันดับที่แข็งแรง มากนะครับ อันที่สองก็คือว่าที่คุณอนุพงศ์พูดไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินต่อทุน นะครับ บริษัทเราเนี่ยหนี้สินต่อทุนเนี่ยอยู่หนึ่ง หนึ่งเท่าก็หมายถึงว่ามีหนี้สินหนึ่งบาท มีทุนหนึ่งบาท ซึ่งระดับนี้เป็นระดับที่ ถ้าเทียบกับโดยใน industry แล้วนะฮะเราอยู่ต้นๆของการที่มีหนี้สินต่อทุนที่ต่ำที่สุด เราอยู่ จุดต้นๆ บางบริษัทที่ไม่อยากเอ่ยชื่อนะฮะมีหนี้สินต่อทุน หนึ่งจุดเจ็ด เท่า หนึ่งจุดเจ็ด เท่า หรือบางบริษัท สอง เท่า ซึ่งพวกนี้จะเกิดปัญหาขึ้นต่อไปในอนาคต อันที่สามซึ่งน่าจะเป็นพี่ต้อกับเป็นทีมของทางการเงินที่ช่วยกันนะฮะ คือเรามีหนี้สินที่เป็นเงินกู้กับเรื่องของ บี อี นะฮะ รวมกันเนี่ยจนถึงสิ้นปีนี้ มีอยู่ แปดพัน ล้าน นะครับ แต่เรามีวงเงินกู้ที่แบงค์พร้อมจะปล่อยกู้ณวันนี้นะฮะ หนี้สินเราไปถึงสิ้นปี แต่ว่าวงเงินกู้ที่พร้อมแบงค์จะปล่อยกู้เนี่ย
รวมเงินสดด้วย
รวมเงินสดด้วย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้าน และนอกจากนั้นเนี่ยนะครับในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าแนวราบทั้งหมดของเราเนี่ยเราไม่ได้กู้แบงค์ เพราะฉะนั้นทุกบาทที่โอนในแนวราบของเราทั้งหมดเนี่ยนะเป็นแคชกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมั่นใจได้ว่าในสถานการณ์อย่างเงี้ยนะความแข็งแรงของเราเนี่ยอยู่ในจุดอันดับต้นๆของธุรกิจนี้ นะครับ
พี่ขอให้น้องๆทุกคนมีความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของบ้านหลังนี้บ้านเอพีหลังนี้ต้องขอบคุณน้องๆที่ช่วยกัน ทำให้บ้าน เอ พี หลังนี้เนี่ย เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงฝ่าพายุรอบนี้ได้นะครับเราปิดไตรมาสสามเนี่ยเรามียอดจองเป็นอันดับสองของอุตสาหกรรมนะครับเราปิดไตรมาสสองเนี่ยยอดจองแนวราบของเราเนี่ยนะครับเป็นอันดับสองเราเราเรามียอดจองมากกว่าแม้กระทั่ง พฤกษานะครับเราอาจจะแพ้ลานอยู่หน่อยนึงแต่เรามียอดจองมากกว่าพฤกษา ยอดโอนที่เป็นเงินสดเข้ารับรู้รายได้เนี่ยเราอยู่ในอันดับสามสาเหตุเพราะว่ามีมี developer อยู่ท่านหนึ่งเนื่องจากหนี้สินต่อทุนค่อนข้างสูงมากก็ก็เอาของมาดั้มราคาขายเพื่อให้เป็นเงินสดกลับเข้าไปนะครับเรามีการกระจายสินค้าค่อนข้างจะดีนะครับทั้งแนวราบทั้งคอนโด
ใช่
คอนโดเนี่ยตอนนี้เรามีเรามียอดโอนเข้ามาค่อนข้างจะดีเราเริ่มโอนลาดพร้าวเราโอนลาดพร้าวไปได้เยอะมากพอสมควรเราโอนไปร้อยกว่ายูนิตในไตรมาสหนึ่งแล้วเราตอนนี้โอนไปแล้วสองร้อยกว่ายูนิต
สองร้อยกว่ายูนิต
ต้องขอบคุณทีมด้วยที่ที่ที่พยายามทำให้ได้ถึงขนาดนี้นะครับเรามียอดจองเฉลี่ยต่ออาทิตย์จนจบอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเรามียอดจองเนี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน
ใช่
ซึ่งซึ่งดีมากต่ออาทิตย์นะครับ อันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นผลจากการที่น้องๆทุกคนช่วยกัน พี่สองคนทำไม่ได้ พี่สองคนทำไม่ได้เลยนะครับ น้องๆทุกคนช่วยกันทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น แม้กระทั่งวิกฤตเราก็ต้องจับหลักยึดให้ได้ หลักยึดของเราวันนี้คือเราต้อง empower living empower living ทั้งลูกค้าและคู่ค้า empower living ทั้งพวกเรากันเอง
ใช่
นะครับ เพื่อจะ empower living ให้ได้เนี่ยต้องทำยังไงครับ เราต้องยึดมั่นใน core value ห้า ข้อของเรา ห้า ข้อของเราคืออะไรครับ อันแรกคือ put people first อยากให้น้องๆที่ใครเรียนแล้วเริ่ม exercise outward mindset โดยเฉพาะเวลาอย่างนี้การเอาใจเขาหมดใส่ใจเรา outward mindset เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะสังเกตนะครับ เวลาเรามีวิกฤต เวลาเรามีความเครียด สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะโทษกันเองบ่อยมาก การใช้ outward mindset จะทำให้เรามาทำงานทุกวันอย่างมีความสุข แล้วในขณะเดียวกันเราไม่ต้องมานั่งเครียดโทษกันเอง อันแรกคือ put people first อันที่สองคือ build together จำได้ไหมครับ มันก็คือการทำ outward mindset ร่วมกันทำงานอย่างมีความสุข ไม่เกี่ยงงานทำงานกันอย่างมีความสุขนะครับ นั่นคือการ build together เรื่องที่สามอะไรครับจำได้ไหม progress with purpose นะครับ คือการก้าวหน้าการทำงานอย่างมีจุดมุ่งหมายที่จะทำตั้งจุดมุ่งหมายที่จะทำแล้วทำงานไปข้างหน้าเพื่อไปบรรลุจุดมุ่งหมายที่จะทำไม่ใช่ทำงานไปวันๆเราควรจะต้องมีจุดมุ่งหมายที่เราอยากจะทำเป็นจุดมุ่งหมายของหน่วยงานเราเอง และจุดมุ่งหมายขององค์กร ซึ่งวันนี้จุดมุ่งหมายของหน่วยงานเราเอง และจุดมุ่งหมายขององค์กรเนี่ยพี่ว่ามีความสำคัญไม่ต่างกัน เพราะสุดท้ายหน่วยงานเรารอดองค์กรไม่รอดเราก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับ อันที่สี่คืออะไรครับ Go beyond วันนี้ Go beyond สำคัญมากนะครับ Go beyond คือไปให้ไกลมากกว่าที่เราคิดจะทำหรือเป็นแบบเดิมๆที่บริษัททำรู้ไหมฮะทำไม Go beyond สำคัญมากวันนี้ วันนี้โคโรนาไวรัสกำลังสร้าง disruption ในโลกนี้ วิธีการทำงานเปลี่ยนใหม่ วิธีการซื้อเปลี่ยนใหม่ วิธีการอยู่เปลี่ยนใหม่ การอยู่อาศัยเปลี่ยนใหม่ ทุกอย่างใหม่หมด ถ้าเราไม่ go beyond หาอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเป็นจำได้ไหมครับ เราจะได้ยินคำนี้เสมอ new normal
New normal
ถ้าเราหา new normal ไม่เจอ เราแย่ การที่เราไม่ go beyond คือการที่เรายังอยู่ใน old normal
อืม
ซึ่งคุณไม่รอด เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้อง go beyond มองไปให้ลึก เราจะ go beyond ได้ยังไง exercise design thinking
ใช่
หา unmet need ลูกค้าให้ได้ แล้วก็ทำ ideate prototype and test เพื่อหาสิ่งใหม่ๆ ส่งมอบให้ลูกค้าให้ได้ ซึ่งต้องทำยังไงครับ ไปข้อที่ ห้า เลยครับ be innovate สร้างสิ่งใหม่ๆ เพื่อเราจะได้ go beyond ได้ ทั้งหลายเหล่านี้น้องเชื่อไหม เนี่ยคือคุณลักษณะของคนที่มีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เพราะเวลาอยู่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกิจการอะไรสักอย่างหนึ่ง มันต้องทำทุกอย่างเพื่อให้กิจการนั้นเดินไปข้างหน้าทำให้ได้ ต้องคิดทำใหม่ต้องเข้าใจลูกค้านึกออกไหมครับ คือ put people first คือการเข้าใจลูกค้า เพราะฉะนั้นพวกคุณมีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยบริษัทได้อย่างไร practice core value ขององค์กร practice core value ขององค์กร เมื่อคุณ practice core value ขององค์กรแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้ก็คือคุณจะมีความรู้สึกความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของบริษัทที่คุณอยู่ ย้ำอีกทีนะครับ พี่กับพี่พิเชษทำให้บริษัทนี้ไปข้างหน้าไม่ได้ทำให้บริษัทนี้รอดไม่ได้ ย้ำเลยนะครับ เราสองคนทำให้บริษัทนี้รอดไม่ได้ น้องทุกคนคือคนที่จะทำให้บริษัทนี้รอดได้อย่างไร พี่กับพี่พิเชษเป็นแค่คนที่ไกด์เป็นแค่คนที่ถือหางเสือ เป็นแค่คนที่ให้ความรู้คอยแนะนำพี่กับพี่พิเชษไม่ต่างจาก conductor เพลงจะเพราะหรือไม่เพราะหรือเพลงมันจะล่มกลางทางอยู่ที่น้องทุกคน practice core value ขององค์กรครับ แล้วนั่นจะทำให้องค์กรเราไปได้เรื่องโควิดอย่างนี้นะครับ จริง ๆ เรื่องนี้ไม่ใช่คิดจะทำกันวันนี้
ใช่
เราทำกันตั้งแต่วันแรกที่มีโควิดเพราะว่าบริษัทจะเดินได้ต้องมีการทำงานมีการทำงานน้องบางคนก็อาจจะมาทำงานแล้วเกิดเจอเรื่องโควิดเรื่องอะไรนะครับ
ที่มี ใช่ เจอปัญหา
อันแรกพี่เช็คเช็คตั้งแต่กุมภามั้ง
เดือนกว่ามั้ยสองเดือน
มกรากุมภานะครับ อันแรกเลยนะครับ ประกันที่เป็นประกันสุขภาพ cover โควิด อันที่สองก็คือว่าตั้งแต่ตอนที่ประมาณสักเดือนกุมภานะครับ
เดือน
เราค่อนข้างไม่สบายใจ เพราะตอนนั้นเนี่ยถ้าจำได้เนี่ยโรงพยาบาลเอกชนไม่สามารถรับคนไข้ที่เป็นโควิดได้ แล้วรัฐบาลเข้าไปเปลี่ยนกฎหมายบางอย่าง ที่ทำให้โรงพยาบาลเอกชนรับคนไข้ที่เป็นโควิดได้ ก็เลยบอกน้องๆตอนนั้นว่าให้ติดต่อไปที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับเบิร์นก็รู้จักอยู่โรงพยาบาลหนึ่งคือโรงพยาบาลบอกชื่อได้มั้งโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับเขามีศูนย์ส่วนหนึ่งเลยที่ดูแลน้องที่เป็นโควิด จริงๆเนี่ยเราส่งน้องไปคนหนึ่งแล้วเพราะน้องคนนี้ไปเจอใน
ไม่ไม่ได้เป็นนะไม่ได้เป็น <laughs>
ไม่ได้เป็นนะ อย่าตกใจนะ น้องคนนี้ไปเจอในหน้าและในหน้าเป็น ก็เลยให้น้องคนนี้ไปตรวจที่โรงพยาบาลนี้ ซึ่งผลตรวจออกเร็วมาก ข้อสามถ้าน้องเป็นโควิดนะครับ พี่บอกคุณป๊อกทาง เอช อาร์ แล้วว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องโควิดที่นอกเหนือประกัน บริษัท willing ที่จะจ่ายให้ เพราะว่าเราขอให้น้องมาทำงาน แล้วน้องเจอโควิดเข้าไป มันเป็นหน้าที่บริษัทที่จะต้องดูแลน้องๆทุกคนในเรื่องนี้ เพียงไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเจอปัญหาเรื่องโควิด พี่จะดูแลให้นะครับ บริษัทจะดูแลให้ มันรุนแรงต่างกัน อย่างพี่บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้ ต้มยำกุ้งประเทศเราไม่แข็งแรง เอ พี เองมันนั้นอ่อนแอมาก
อ่อนแอมาก
บริษัทเราเล็กมาก ยอดขายไม่ถึงพันล้านด้วยซ้ำไปมั้งนะครับ เดินไปเนี่ยแบงค์แบบแทบจะเมินใส่เลยอะไม่มีแบงค์ไหนก็อยากคุยกับเรานะครับ วันนี้ในลักษณะของประเทศเอง ประเทศไทย เราแข็งแรงกว่าตอนเราเจอต้มยำกุ้งมหาศาล
มาก
เราเป็นประเทศที่มีทุนสำรองอันดับสองของประเทศในอาเซียน
ใช่
รองจากสิงคโปร์นะครับ นั่นคือประเทศไทยนะครับ เราแข็งแรงกว่าเยอะ กลับมาที่ เอ พี เอง เราแข็งแรงกว่า สี่สิบ
มาก
โอ้ยพันเท่ามั้ง พันเท่ามั้ง เรามีบริษัท บริษัทเรา diversify สินค้า เรามีจำนวนไซต์ร้อยกว่าไซต์ เรามีทั้งแนวราบทั้งบ้านเดี่ยวนะครับ เรา
ฐานะการเงินก็ดี
ฐานะการการเงินเราดีกว่าเยอะนะครับ ชื่อเสียงเราที่เดินไปคุยกับแบงก์ก็ดีกว่าเยอะนะครับ
ดีกว่า
branding ของ เอ พี ในตลาด เราได้แบรนด์ที่เป็น most admired brand จาก Brand Age นะครับสองปีติดกันเราเป็น the most admired brand แล้วส่วนหนึ่งของการที่เราเป็น the most admired brand เนี่ยทำให้ลูกค้าเลือกซื้อเรา
ใช่
แน่นอนในภาวะวิกฤต ครั้งที่แล้วเราบอกน้องไปแล้วไงครับ ในภาวะวิกฤตอย่างเงี้ยซื้อกลางๆเล็ก ๆ มันก็น่ากลัวอยู่นะครับ เราเรื่องแบรนด์เรื่องอะไรเราแข็งแรงกว่านั้นมาก สบายใจได้อย่างหนึ่งนะครับ เราแข็งแรงกว่าวันนั้นมาก แต่เดี๋ยวนะครับ แข็งแรง ไม่ได้แปลว่าไม่เป็นไร แข็งแรงมันแปลว่าคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ต้องช่วยกันทำให้มันยังคงแข็งแรงอยู่ ไม่ใช่แข็งแรงแล้วอยู่ดีๆไปกินเหล้าแข็งแรงแล้วอยู่ดีๆหาเรื่องไปติดโควิดเองอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวผับ <laughs>
ยังไงก็ไม่แข็งแรงนะครับ บริษัทณวันนี้มีวิกฤตอย่างนี้ เราก็ยังไม่เลิกที่จะซื้อ license Your Next You ซึ่งใน Your Next You นั้นมี Outward Mindset อยู่ เราก็ยังพยายามที่จะ train น้องๆ ทั้งระดับหัวหน้างาน ทั้งระดับน้องๆ ทั้งระดับ C จริงๆ C เนี่ยเราจะมี train เรื่อง Outward Mindset แต่เราต้องหยุดก่อนเพราะโคโรนาไวรัสมาแล้วมันเจอไม่ได้
โควิด ใช่
ถ้าเจอได้พี่ก็ train ไปแล้วนะครับ หน้าที่บริษัท คือทำยังไงให้ทุกๆ คนเข้าใจคอนเซปต์ Outward Mindset แต่การ practice outward mindset ขึ้นอยู่กับบุคคล ถ้าน้องคนนี้ เรียนเรื่อง outward mindset มาแล้ว ข้อห้ามสำคัญที่สุด ข้อสำคัญที่สุดของ outward mindset คือเขาห้ามถามว่าคนอื่น outward หรือเปล่า แต่เรายังคงต้อง outward ตลอดเวลา ถ้าเรา outward ตลอดเวลา หัวหน้าเขาต้องรู้ แล้ววันหนึ่งหัวหน้าเขาต้อง outward แต่ถามว่าคนเรามันจะมี inward outward ขอโทษนะครับ คนถ้าใครเรียน outward มาแล้วจะรู้อย่างหนึ่ง เราไม่สามารถที่จะ outward ตลอดเวลาได้หรอก เพราะอะไรบางทีเราโกรธ บางทีเราไม่พอใจ บางทีเราเครียด บางทีเราหลุดนะครับ แต่เขาขอให้รู้ตัวว่าเราไม่ outward ณ เวลาที่คุณรู้ตัวว่าคุณ inward เมื่อนี้เมื่อสักครู่เนี่ยคุณ outward ละ แล้วเขาขอให้ดูตัวเอง ไม่ต้องไปดูคนอื่น ไม่ต้องไปดูหัวหน้า ดูตัวเองว่าตัวเอง outward อยู่หรือเปล่า หัวหน้ามันด่ามันเฮงซวยมันอะไรเนี่ย หันกลับไปดูเขา ทำไมเขาเป็นอย่างนี้ เขามี objective อะไรเขามีจุดมุ่งหมายอะไรเขามีความต้องการอะไรแล้วเขามีปัญหาอะไรเขามี challenge อะไรซึ่งทำให้หัวหน้าเป็นอย่างนี้ถ้าคุณดูได้ต่อให้หัวหน้าเขาไม่ outward คุณ outward ใครได้ครับคุณได้ คุณจะไม่เครียดคุณจะเข้าใจหัวหน้าเขาว่าเฮ้ยมุกมาจากไหนทะเลาะกับเมียมาจากบ้านหรือเปล่าถึงมาโกรธอ้าวถ้าเขาทะเลาะจากเมียมาจากบ้านแล้วก็โกรธมันก็มันก็ไม่น่าโกรธเขาเนาะเขามีปัญหายกตัวอย่างนะเพราะฉะนั้นเราดูตัวเราเองว่าเรา outward ไหมเราเข้าใจหัวหน้าไหมว่าผมก็จะว่าน้องที่ถามคงมีมีปัญหาคับข้องใจกับหัวหน้านะก็ลองดูสิว่าที่หัวหน้าเขาเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร เขามี objective นี้ challenge อะไรถ้าคุณเข้าใจเขาคุณจะหายโกรธครับ ถ้าพี่สร้างสำนักงานเป็นของตัวเองพี่ว่าวันนี้พี่คงบอกน้องไม่ได้ว่าพี่ไม่ลดเงินเดือนกับพี่ไม่ให้คนออก เพราะเงินของเราจะไปจมอยู่ในสำนักงานน้องคิดดูนะครับเรามีคนอยู่ในสำนักงานใหญ่เนี่ยประมาณเกือบเกือบหกเจ็ดร้อยคน
ใช่
ต่อคนเนี่ยต้องการ space ยิ่งวันนี้วันนี้ยิ่งหนึ่งตารางเมตรยิ่งอะไรด้วยเนี่ยนะครับเราต้องมีตึกเนี่ยใหญ่เลยนะครับเนื้อที่ไม่ต่ำกว่าหมื่นตารางเมตร นะครับหมื่นตารางเมตรของเนื้อที่ใช้สอยเนี่ยน้องกำลังพูดถึงเงินลงทุนไม่ต่ำกว่า ห้าหกร้อยล้านมั้งเฉพาะค่าก่อสร้างนะค่าที่ห้าร้อยล้านแปลว่าพี่ต้องเอาเงินไปลงในสำนักงานเนี่ยเป็นพันล้านที่จอดรถก็จะไม่ได้มีเท่ากับวันนี้ที่น้องจอดไม่ได้เท่ากับที่เวลาต้องประชุมสำนักงานมาจอดกัน
เป็นพันล้าน
และเป็นพันล้านเนี่ยนะพี่บอกได้เลยนะไม่ได้อยู่ใกล้รถไฟฟ้าด้วยเพราะน้องวันนี้ที่ไปมารถไฟฟ้าก็จะไปมารถไฟฟ้าไม่ได้ แต่เงินบริษัทไปจมอยู่ในนั้นเป็นพันล้านสู้พี่เอาพันล้านมาเนี่ยเอามาใส่เป็น cash flow ของบริษัทที่มาจ่ายเงินเดือนน้องได้ที่มาไม่ต้องลดเงินเดือนได้พี่ว่าพี่ไปมองมุมนี้ดีกว่าแล้วพันล้านดอกเบี้ยของพันล้านละอีกเท่าไหร่
Return มันได้มากกว่าการที่เราจะเอาไปลงทุนในทรัพย์สินตรงนั้น Return ที่ได้มากมันแปลว่าอะไร แปลว่าบริษัทสามารถทำกำไรได้เยอะขึ้น การทำกำไรเยอะขึ้นแปลว่าอะไร แปลว่าพนักงานก็สามารถมีรายได้มากขึ้น มีโบนัสมากขึ้น สิ่งที่นั่นมันหมุนกลับมาเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราไปล็อกอยู่ตรงนั้นปั๊บ ทุกอย่างมันถูกล็อกอยู่ หนึ่งพันล้านมันทำอะไรไม่ได้เลย
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของน้องทุกคน นะครับไม่ใช่บ้านของพี่หรือพี่พิเชษเท่านั้นเป็นบ้านของน้องทุกคนน้องจะมีความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของบ้านหลังนี้หรือเปล่านะครับพี่กับพี่พิเชษคงไม่สามารถที่จะนำพาบริษัทฝ่าวิกฤตไปได้ถ้าน้องทุกคนมีความรู้สึกว่าที่นี่เป็นที่พักชั่วคราวเดี๋ยวเราก็ออกไปได้ นะครับแต่ถ้าน้องๆทุกคนมีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ นะครับพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้บ้านหลังนี้มั่นคงแข็งแรงต้นไม้หลังนี้มั่นคงแข็งแรงที่จะสู้กับพายุซึ่งพี่บอกเลยนะครับไอ้ที่น้องเห็นพัดวันนี้มันยังไม่ใช่เป็นความเร็วสูงสุดความเร็วสูงสุดมันกำลังจะมา พี่เชื่อว่าเราสู้ได้ ถ้าน้องทุกคนมีความรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่พวกเราต้องรักและรักษา จะทำยังไงให้รักและรักษาบ้านหลังนี้ได้ ก็คือการ practice core value ห้า ข้อ put people first เอาคนก่อนนะครับ build together นะครับ progress with purpose go beyond be innovate เรื่องเหล่านี้มันคือคุณสมบัติของคนที่เป็นเจ้าของบ้าน คนที่รักบ้าน คนที่อยากจะให้บ้านหลังนี้ไปข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้จะอยู่ได้ดีหรือไม่ดียังไงอยู่ที่น้องทุกคน แต่พี่มั่นใจอย่างหนึ่ง ถ้าเมื่อไหร่เราพ้นมรสุมนี้ไปได้ แล้วต้นไม้ยังยืนอยู่ได้ ต้นไม้ต้นนี้จะเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงแล้วโตแล้วใหญ่ และเป็นบ้านที่น้องๆทุกคนจะอยู่อย่างมีความสุข พี่มั่นใจ แต่ขอให้ผ่านมรสุมนี้ไปให้ได้ ด้วยน้องๆทุกคนที่ช่วยกันทำให้ต้นไม้ใหญ่นี้ผ่านไปได้ ก็ขอบคุณนะครับ และยังไงพี่จะมาหาน้องๆบ่อยๆ จะมาเจอน้องๆบ่อยๆ จะเล่าสถานการณ์ให้ฟังบ่อยๆ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ